สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะแบบว่า นั่งอยู่หน้าคอมทั้งวัน แต่เอ๊ะทำไมงานมันไม่เดินหน้าสักที หรือมีงานสำคัญมากๆกองอยู่ตรงหน้า แต่เราก็เออเลื่อนไปก่อน เดี๋ยวค่อยทำ
อืม เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยเลยครับไอการผัดวันประกันพรุ่งในที่ทำงานเนี่ย
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ ดูเหมือนว่าหลายคนเจอสถานการณ์แบบนี้จริง ๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจว่าทำไมทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง แล้วเราจะเอ่อรับมือกับมันยังไงได้บ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็อย่างแรกเลยที่ข้อมูลเน้นย้ำมากๆ คือ การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความขี้เกียจง่าย ๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเอ่อกลไกทางจิตวิทยา ข้างในสมองเรามันมีแนวโน้มจะหนีสิ่งที่ทำให้เครียดไม่สบายใจ
อ๋อ พวกงานยากๆ งานน่าเบื่ออะไรแบบนั้น
ใช่ครับ งานที่มันดูท้าทายมากๆ มันก็อยากจะเลี่ยงไว้ก่อน เป็นเรื่องปกติที่พบได้ทั่วไปเลยครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
โอเคค่ะ งั้นถ้าให้พูดง่ายๆ มันก็คือการตัดสินใจณ moment นั้นเลยว่าอ่ะไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำทั้งๆที่ลึกๆ เราอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะเอ่อเครียดกว่าเดิมนะ
ครับ เหมือนโยนปัญหาให้ตัวเองจัดการ <laughs> ฮ่า
ใช่เลยค่ะ ประโยคคลาสสิก เดี๋ยวให้ตัวฉันในวันพรุ่งนี้จัดการเอง
ภาพชัดเลยครับ แล้วสาเหตุเบื้องหลังมันเอ่อตามข้อมูลเนี่ยมันมีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ขี้เกียจจริง ๆ บางทีมันมาจากความกลัวครับ กลัวว่าจะทำได้ไม่ดี กลัวล้มเหลว
อ๋อ พวก perfectionism หรือเปล่าคะ ที่อยากให้มันเป๊ะมาก
ใช่ครับ ความคาดหวังสูง กดดันตัวเองจนแบบไม่กล้าเริ่มเลยดีกว่า กลัวทำแล้วไม่ดีพอ
ๆ อืม อืม เข้าใจได้ค่ะ
หรือบางทีงานมันก็น่าเบื่อจริง ๆ นะครับ สมองมันก็เลยแบบอ๋อหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
แล้วสมัยนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งรบกวนมันเยอะมากมาก
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
ทั้งมือถือทั้งโซเชียลเด้งมาทีสมาธิหายวับไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลก็ชี้ว่าไอ้สิ่งเร้าพวกนี้มันให้ความรู้สึกดีๆ เร็วกว่าไงครับ สมองก็เลยเลือกทางง่าย
อือหือ กลายเป็นวงจรเลยทีนี้
หมุนก้นอยู่ดี
ใช่ค่ะ เครียดกว่าเดิม คุณภาพงานก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร
ถูกต้องครับ
นึกภาพตามแล้วเห็นชัดเลยค่ะ พวกตัวอย่างโรคเลื่อนที่เราเจอบ่อยๆ ในออฟฟิศ อย่างเช่น ปั่นงานนาทีสุดท้ายทั้งที่จริง ๆ มีเวลาตั้งเยอะ
ครับ หรือเห็นอีเมลสำคัญเข้ามาแต่แบบ เออไม่อยากเปิดเลย
ใช่ใช่ กลัวเจอเรื่องยาก กลัวเจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้
หรือบางทีก็ไปทำงานเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ด่วนแทนไงครับ
อ๋อทำเหมือนยุ่ง
ครับ จัดไฟล์ตอบแชทไปเรื่อย แต่จริง ๆ คือหลบงานใหญ่ที่มันท้าทายกว่า
มีอีกอันที่เจอบ่อยมาก ตั้งใจจะพักสายตา ห้า นาที
ครับครับ
เผลออีกที อ้าว ครึ่งชั่วโมงแล้วไถฟีดเพลินเลย
<laughs> กลับมาสมาธิหาย เริ่มใหม่ยากเลยทีนี้
จริงค่ะ ฟังดูแล้วน่าจะเป็นประสบการณ์ร่วมของหลาย ๆ คนเลยนะคะเนี่ย แล้วพอจะมีทางออกไหมคะ แบบว่าเทคนิคจัดการกับนิสัยพวกนี้ จากข้อมูลที่เรามีมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้มันจะดูแก้ยากนะ แต่มันฝึกฝนได้จัดการได้ครับ มีเทคนิคที่พูดถึงกันเยอะเลย อย่างแรกที่ฮิตๆกันเลยก็คือเอ่อเทคนิค Pomodoro ครับ
อ๋อ Pomodoro ที่แบ่งเวลาทำงานเป็นช่วง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำงานสัก ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พักสั้น ๆ ห้า นาที สลับกันไป
มันช่วยยังไงเหรอคะการแบ่งแบบนี้
ก็คือมันช่วยลดแรงต้านในใจไงครับทำให้รู้สึกว่าเออ แค่ ยี่สิบห้า นาทีเอง ไม่ได้ต้องทำยาวๆ น่าเบื่อ
อ๋อ ทำให้เริ่มง่ายขึ้น
ใช่ครับ แล้วการได้พักสั้นๆ ก็ช่วยให้สมองมันได้เอ่อ refresh ด้วย
น่าสนใจค่ะ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกอันคือการแบ่งงานใหญ่ให้มันเล็กลง หรือที่เรียกว่า chunking
หั่นงานเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ ลองนึกภาพโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัว ลองซอยมันออกมาเป็นขั้นเล็ก ๆ ที่พอจะจัดการได้ เพราะเอาจริง ๆ ส่วนที่ยากสุดคือการเริ่มต้นนี่แหละครับ พอเราทำชิ้นเล็ก ๆ เสร็จมันจะรู้สึกดี
อ๋อ มีกำลังใจทำต่อ เห็นความคืบหน้า
ใช่เลยครับ สำเร็จทีละขั้นขั้นไป
มีอีกอันที่เคยได้ยินมาค่ะ คือตั้ง deadline ปลอม อันนี้ work ไหมคะ
<laughs> อ๋อ fake deadline อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคที่ดีนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่รู้ตัวว่าต้องรอให้ไฟลนก้น บอกตัวเองว่าต้องเสร็จวันพุธ
เพื่อให้มีแรงกดดันแล้วก็มีเวลาเผื่อแก้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่มันก็ต้องอาศัยวินัยเหมือนกันนะ ที่จะยึด deadline ที่เราตั้งเองจริง ๆ นะ
จริงค่ะ อันนี้ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนิดนึง
ครับ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายที่ข้อมูลพูดถึงบ่อยๆ ก็คือการให้รางวัลตัวเองหรือ self reward
ทำดีต้องได้รางวัล
ประมาณนั้นครับ ตั้งเป้าหมายย่อยๆ ไว้ พอทำส่วนนี้เสร็จจะให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
อาจจะเป็นพักดื่มกาแฟอร่อยๆ ดูคลิปตลกแป๊บหนึ่ง หรือเลิกงานแล้วได้ไปทำสิ่งที่ชอบ คือมันช่วยสร้างแรงจูงใจเชิงบวก ให้เราอยากเดินหน้าต่อ ดีกว่าการบังคับตัวเองอย่างเดียว
อืมอืมจริงด้วยค่ะ สร้างกำลังใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปเรื่อย
ครับ แล้วข้อมูลบางส่วนก็บอกว่า ถ้าให้รางวัลทันทีหลังทำเสร็จเลยเนี่ย จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
โห ฟังดูมีเครื่องมือช่วยเยอะเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วเนี่ยไอการผัดวันประกันพรุ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆ เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ได้แปลว่าเราแย่หรือขี้เกียจหรือไม่เก่งอะไรเลย
ครับ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยา เป็นเรื่องของนิสัย
ค่ะ ซึ่งเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจ แล้วก็หาวิธีจัดการมันได้ด้วยเทคนิคที่มันเหมาะกับเรา
ใช่ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อการผัดวันประกันพรุ่ง มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้ว เราจะเอ่อหาวิธีผัดให้มันฉลาดขึ้น หรือรับมือกับมันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ
ครับ ก็อยากให้ลองพิจารณากันดูว่าเทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ มีอันไหนที่แบบว่าน่าจะเอาไปปรับใช้กับสไตล์การทำงานหรือสถานการณ์ของตัวเองได้จริง ๆ บ้างครับ